วันนี้แนะนำข้าวซอย สมควรฮะเก่าแก่มากนะเก่าแก่โบราณ อยู่ตรงป่าไม้ถ้าเกิดว่ามองจากด้านหน้าไปนะซ้ายมือนั้นก็คือ ห้าแยกพระขุนนะ ตรงนั้นเป็นห้าแยกพระขุน แล้วก็ทางซ้ายมือนี่คือกรมป่าไม้เขาเป็นป่าไม้ ร้านร้านเนี่ยเป็นเล็กๆแบบนี้ฮะอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ ผมมากินวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เขาจะย้ายไปที่แม่ยาวนะ ก็ใครเนี่ยเขาทำได้กับแก่แก่เลยฮะ เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเพิ่มข้าวซอยอีกหนึ่งแล้วกันฮะ เพิ่มข้าวซอยอีกหนึ่งครับ เนี่ยร้านใหม่อยู่ตรงนี้ครับ กันยานี้ย้ายข้าวซอยสมควรย้ายไปอยู่ที่ติดกับตลาดทรายมูลแม่ยาว ตรงนี้เลยฮะ
เอาน้ำยา สองถุงนะจ้าสอง
เนี่ย นะครับ นี่ครับเก็บประวัติครับให้ช้อยนางรำ แต่ว่าร้านแบบนี้เลยฮะเล็กๆโอเค เก่าแก่มากผมสั่ง ขนมจีนด้วยแล้วก็สั่งเพิ่มข้าวซอยไปอีกหนึ่งฮะ
มันจะเป็นตำนานแล้วนะตรงเนี้ย
ฮะ
มันจะเป็นตำนานแล้วตรงนี้
ตำนานอยู่แล้วทีนี้
ป้าจะหนีแล้ว
โอ้ยเสียดายนะ เสียดายนะ
ไม่เสียดายตามไปที่โน่นจ้าจะไปขายที่ใหม่อยู่
ตามอยู่แล้ว
เนาะ
อืม
ทางโน้นบรรยากาศดีนะ
ให้เขาบอกให้เขารู้ว่าจะย้ายไปตรงนู้นเลย
อ๋อขอบคุณเจ้า
อืม แล้วที่นู่นนี่ร้านเป็นแบบไหนไม่รู้เนาะ
ร้านอยู่ติดตลาดนะคะ
อ๋อติดตลาดเลย
เจ้าแล้วก็
เป็นตึกเหรอ
เป็น ห้อง ชั้นเดียวแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
อยู่ติดตลาดเลย
อืม ตลาดแม่ยาวครับไปใจนิดนึง
ตลาดทรายมูลแม่ยาว
อืม นี่
มีตลาดเดียวนั่นแหละ
ครับนี่ก็ใส่กะทิด้วยนะเห็นไหม ใส่กะทิไป
ค่ะ
นี่ครับ
ข้าวความบวก
อืมแล้วคุณลุงนี่ชื่อสมควรป่ะครับนี่
ไปสิ
<laughs> ถ่ายว่าใช่ คุณคุณคุณลุงชื่ออะไรเอ่ย
อืม
ฮะ
ให้ทายชื่อล่ะ
สมควร
สมควร
ใช่ป่ะน่าจะใช่นะ
ไม่น่าจะใช่นะ
<laughs> ก็
เขานั่งตรงไหน
นั่งตรงตรงนี้ก็ได้เอาติดนั่งนั่งฝั่งนู้นดีกว่า
ถ่ายปะ มันจะเออนะ
เออจ้ะ
อร่อยมากเลย
ครับร้านนี้เป็นร้านตำนานฮะ ก็เห็นว่าเป็นร้านเล็กๆอยู่ เป็นเพิงธรรมดาธรรมดาแต่ว่าถนัดศรีก็มาชิมที่นี่นะ <laughs> โอ้โหครับถนัดศรีนี่ก็คือ เชลชวนชิมฮะ ก็ชื่อข้าวซอยผมก็เลยสั่งข้าวซอยแต่ว่าเห็นอีกคนหนึ่งเขากินขนมจีนน้ำยา กระชายปลาเนี่ยก็อยากกิน ก็เลยสั่งมาด้วยฮะ แล้วก็ตรง ข้าวซอยที่เนี่ยไม่ใช่ข้าวซอยแบบข้าวซอยน้ำหน้านะ ข้าวซอยที่เราเคยไปกินที่ลาวเนี่ยจะเป็นข้าวซอยเป็นน้ำหน้าเขาจะมีแบบต้มเป็นหน้าแล้วก็มาราดไปนะ แล้วก็กินกับผักน้ำผักอะไรถ้าเกิดใครติดตามดูคลิปของผมนะที่กินที่ประเทศลาวนะ แล้วก็
หลวงน้ำทา
หลวงน้ำทาหลายที่ครับเขาจะเห็นข้าวซอยแบบนั้น แล้วก็นี่ครับใส่นี่ไปเลยครับผักดองต่างๆเพื่อความสะใจ อันนี้ไปกินอีกอีกตอนนะฮะตอนนี้กินตอนนี้ก่อนนะ นี่ครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันฮะ ร้านนี้เป็นร้านบอกกันว่าตำนานนะไม่ใช่ร้านโนเนม ความอร่อยนี่เป็นที่ประจักษ์นะ เนี่ย เนี่ยมันสุกย้ายแล้วครับก็ตามไปกินนะ search ว่าตลาดไซมูลแม่ยาวอยู่ข้างตลาดเลยครับ
แม่ยาวอยู่ตรงไหน
ไม่รู้นะ แม่ยาวก็อยู่แถวๆที่เราไปกิน ไปเส้นจะคืออะเส้นนั้นนะ
อ๋ออืมใช่ใช่
เส้นนั้นนะน่าจะไปเลยจากวัดห้วยปลากั้งไปหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
แถวนั้นนะฮะ ครับนี่ครับน่ากินไหม
เออนึกออกอยู่มีตลาดก่อนที่เราจะไปทางเส้นจะเสื้อ
สี นะ นี่ครับ อ่าเป็นคุณลุงสมควรเดินเสิร์ฟเองนะครับเนี่ยฮะ ข้าวซอยตำนานแบบนี้ฮะแนะนำครับมาเชียงรายใครอยากกินข้าวซอยข้าวซอยแบบกะทินะ ไม่ใช่ข้าวซอยแบบน้ำหน้านะฮะ เราคุยกันฟังก่อนมีหลายแบบข้าวซอยก็มีหลายแบบ จริงๆแล้วเชียงใหม่ก็มีเยอะนะข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้ออะไรเงี้ยเยอะแยะหมด อืม อืม อืม
อร่อยเนาะ
อืมครับ อืม ขอเพิ่มได้ไหมเพิ่มพริกเลย
ขอแม่กับฝากเขา
ขอเพิ่มพริกหน่อยครับผมชอบพริก นี่ครับ พริกหน่อย อืม สั่งกลับบ้านก็มีครับ จะได้งี้ครับจะย้ายซะแล้ว อืมอร่อยครับ กรุบกรุบกรอบกรอบฮะ แล้วก็มีเปรี้ยวๆหวานๆด้วย ข้าวซอยสมควร อืม ว่า เปลี่ยนอาวุธนิดนึงฮะ อืม เนี่ยคำนี้ก็จะโดนหลายอย่างฮะ โดนทั้งกรุบกรุบกรอบกรอบเปรี้ยวๆหอมแดงด้วย ในตอนนี้ชอบกินข้าวซอยเนื้อนะจริงๆข้าวซอยไก่ถือว่าเข้านะ อืม ร้านตำนาน คือเสียงเรียกของไลน์แมนครับ เขาสั่งกะเพราที่สาขาเซ็นทรัล อืมอร่อยนะเฮ้ยนะ
อืม
อร่อยจริงครับ อืม ไม่ผิดหวัง เข้มข้นรสชาติดีนะ ผมข้าวซอยไก่อย่างเดียวนะใช่ไหม อืม ข้าวไก่อย่างเดียว
ว่าทำไมย้าย
ไม่ถาม ค่อยเดาว่าตรงนี้เป็นที่ของป่าไม้นะ
อยากเปิดใกล้บ้านมั้ง
อืม อืม
แต่เราเห็นมา
อืมใช่ใช่ไง นี่เขาใส่รถเข็นของแกมานะ
เปิดใกล้บ้าน
วันมันก็มาเปิดขายอ่ะ
บางทีก็ ถูกอะไรที่ไม่รู้
อืมผมไม่รู้นะเรื่องราว
ไม่รู้ไม่เลย อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงครับ ฮะเขานี่อ่ะเขานี้ไม่ได้ปรุงนะ
แล้วก็ชิมเลย
กินหน่อย อืมไก่ก็อร่อย ไข่ไม่ ไม่นุ่มเกินไป นะครับ
วันนี้วัน
หืม ก็กินข้าวซอยมาเยอะนะ ข้าวซอยเนี่ย ระหว่างข้าวซอยที่เป็น น้ำหน้า ข้าวซอยหรือหรือจะเป็นข้าวซอยห่อ หรือจะเรียกข้าวซอยสองพันนาก็ แบบหนึ่ง
ข้าวซอยน้ำคั่ว
แต่แบบ อืมน้ำคั่วแต่
เชียงรายเป็นข้าวซอย
แบบเนี้ยเป็นข้าวซอยแบบ ที่ แบบหนึ่ง ไม่รู้ประยุกต์หรือไม่ประยุกต์เรื่องไงนะแต่ว่า เขาใส่กะทิลงไปมันก็จะเข้มข้นแล้วก็อร่อยผมชอบครับ
อืมกับวุ้นเส้นแซน
นะคนคนกินหลายคน เลยกินขนมเส้นครับ อร่อยไหม พอดีเขาใช้ไก่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
อืมไม่ใช่
นะ อร่อยครับ
ก็จะกินไหมไม่กินก็จะสั่งใหม่ ก็สั่งข้าวซอยใหม่ดีกว่าเพิ่มแต่เอาน้อยๆหน่อย
อืม อืม
เอาเส้นน้อย
อืมยอด บางทีถามผมว่ากินหรือเปล่าถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินเขาจะ เอาไปกินผมบอกว่าผม กินครับเพราะมันอร่อยเหลือเกินครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น ขนมจีนน้ำยานะ แหมลุงสมควรนี่ แล้วขนาดสีก็ต้องมีประมาณสามสี่สิบปีนะเลย
ใช่
เนี่ยดูดูที่อ่านมาเนี่ย
แม่ต้องเอานี่มาหน่อยเจ้า ไม่เอามีอยู่เจ้า
อืม เข้มข้นอร่อย เข้มข้นเลย อร่อยครับ อือหือ ทำได้ไงเนี่ย
ชิม
รสชาติแบบ ภาคกลางเลยแบบ ที่ผมเคยกินเลยเข้มข้นดู
เพิ่มเพิ่มไหมเพิ่มข้าวซอยไก่
ใส่ทั้ง ใส่ทั้งปลาโขกลงไปใส่ทั้งอะไรลงไปนะเนี่ย น่ากินมากครับสุดยอดจริงครับ
โหระพาเนาะ
อืม อืมขอบคุณที่กรุณา อืม คุณลุงครับข้อเดียวเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เกือบสามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปีนะ
อยู่อยู่นี่อย่างเดียวกับเจ้า
ครับ
อยู่นี่อย่างเดียวสามสิบปี
อืม อือหืออร่อยมากครับลุง
ชัวร์
อร่อยสุดๆนะครับอือหือ
ทำไมเราทำไมเราไม่เคยมา
อืมทำไมเราเพิ่งแวะมาอืม
อ๋อ
มันกำลังมาอยู่
เออก็ไม่เคยเห็น <laughs>
เพิ่งมา
กำลังมาอยู่เจียงไฮ้ได้
กำลังมาอยู่เชียงราย
สามสี่ปีนะเจ้า
ครับ
อยู่ตรงไหนครับต้น
ผมอยู่รัตนบุรีครับ
เวียงชัย
บุรีชัย
อ๋อ
อร่อยมากครับคุณลุงยอด
เชียงชัยก็มีขายในข้าวซอย
มีไหม
ไม่เห็นนะไม่มี
ไม่เห็นนะ
เออมีมีร้านข้าวซอยตรงแยก มี
มีเหรอ
ชื่อร้านข้าวซอยอะไรสักอย่างตรงแยกไฟแดง
อืม อืมอร่อยมากอืม
โรคขายก็ลูกชายเข้าอนุบาลแล้วก็เปิดเดี๋ยวนี้ลูกชายจบเอก
โอ้
<laughs> มาทำงาน
ขายให้จบลูกส่งลูกโรงเรียนจบเอกเลยนะอือหือ
ก็เรียนตรีโทเอกด้วย
อือหือสุดยอดสุดยอด คุณลุงนี่โอ้โหสู้ชีวิตนะสุดยอดจริงครับ จะได้นะไม่น่าย้ายเลยนะ
ก็นี่มันไม่ที่เราครับ
อืม
แต่อดีตที่ลุงเป็นอดีตพนักงานยาสูบ เราก็ใช้สิทธิ์เราก็ลากพอมีหม้อไฟตัวเองแล้วลากไฟออกมาใช้แต่ตอนหลังนี่เด็กรุ่นใหม่เขา
ครับ
นึกไงเขาก็ตัดไฟ
อ๋อเขาตัดไฟ
เดือดร้อน
อืมเขาก็ทำตามหน้าที่เขา
แต่ผมก็ ผมก็เคยพูดกับระดับผู้ใหญ่ ว่า
อืม
ผมจะขายพอลูกจบ
เออ
ตอนนั้นลูกจบก็
เออเขาก็เลยโอเคเขาก็เป็นไปตามระยะเวลาเนาะ อืมนี่ครับคุณลุงครับคุยคุณลุงนิดนึง คุยต่อแต่ข้าวซอยสุดยอด โอ้ยกันเอง สบายแล้วชีวิตต่อสู้กันไป น่าจะอายุน่าจะหกสิบกว่านะ ลุงสมควรนะ อืม
ถ้วยที่สองจะไม่หมดนะต้องช่วยเขานะ
อืม เพิ่ม เขาชอบกินเนี่ย มีน้ำน้ำไม่มี
อะไรของน้ำอ่ะ
อืม
ปกติเราให้ลูกค้าไปเอาเองเพราะเราไม่คิดตังค์
อืม โอ้อร่อยจริงครับมีคนมาขาย
เอาชุดใหญ่เลย
มันชุดใหญ่เลย คุณลุงก็เป็นพนักงานยาสูบนะแล้วก็
สองหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ขาย ขายนี่ไปด้วยครับ ขายข้าวซอยไปด้วยนะ
กินไม่หมด
แล้วก็ตอนหลังเนี่ย เขาลากลากสายไฟมาจากทางยาสูบนะฮะก็ ถึงผมควรใจเวลาก็ต้องย้ายครับเพราะว่าไม่ใช่ที่ของเขาเองฮะ ย้ายไปเพื่อเจริญอย่างยาวๆไปเลยครับ ลูกของคุณลุงก็จบ
ถ้าอยู่ใกล้บ้านนะเนาะ
นะจบปริญญาเอกมาเลยโอ้ขอบคุณครับ
ห้ามเจ้า
โอ้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเจ้า
เนี่ยผมยังติดใจไอ้กรอบๆกรุบๆนี่อร่อยมาก อืม กินข้าวถ่ายภาพนิ่งให้ก่อน ก็ กินต่ออีกหน่อยครับ แนะนำฮะ ข้าวซอยแท้ๆโบราณโบราณไม่ใช่ ไก่กาไม่ใช่มือใหม่ทำมาสามสิบปีนะ ก็ตามไปที่แม่ยาวนะ search คำว่า ตลาดทรายมูลแม่ยาวนะแล้วก็ไปกินกันได้เลยนะครับเชียงรายครับร้านที่เป็นตำนานของเชียงราย ตามไปกินได้ครับอุดหนุนกันนะฮะ สำหรับคำนี้ก็อีกคำหนึ่งหลังจากนั้นก็คงจะ สวัสดีไปก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า อืม ไก่ตกไปหน่อย อืม อร่อยต้องไม่ใส่เครื่องเหรอ
ไม่ใส่เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ปรุงเลย
เหรอ
อ๋อ
อืมคำนี้ไม่ปรุงเลยอร่อยมาก อืม อืม สุดยอด บ๊ายบายครับ คุณตาคุณยายฮะ ขอบคุณมากครับสุดยอดจริงๆครับเยี่ยม บ๊ายบาย
ขอบคุณเจ้า
อืม